สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาเพาะเมล็ดฟักทองให้ดูค่ะ นี่ก็จะเป็นกระถางเล็กๆนะคะ ใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ รองก้นก่อนเพื่อเป็นการระบายน้ำ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นไหม รูเยอะมากเลยค่ะ กระถางเล็กๆ น่าจะกว้างประมาณ2 นิ้วครึ่งนะคะ ก็ใส่เติมดินลงไป ดินก็มีส่วนผสมดิน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก1ส่วน แล้วก็วางเมล็ดฟักทองลงไปเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนเพาะ3เมล็ด ใครดูจะงอกกี่เมล็ดนะคะ เอาดินถมลงไปอย่าถมมากนะคะ ถมประมาณครึ่งเซนก็พอค่ะ งั้นเดี๋ยวไม่งอก เสร็จแล้วเราก็มารดน้ำ รดน้ำแล้วก็ไปวางไว้ที่ร่มรำไรนะคะ วางไว้ที่ร่มรำไรแล้วเขาก็จะงอกเองค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ รดวันละครั้งหรือวันละ2ครั้งก็ได้ เดี๋ยวเขาก็งอกค่ะ อันนี้บัวหลวงนะคะ บัวหลวง บัวบูชาไหว้พระดีมาก สวยไหมคะ ผ่านไป2อาทิตย์ค่ะ งอกแล้ว ไม่ทราบต้นอะไร ไม่ทราบอะไรกินใบนะคะ น่าจะเป็นหอยทาก แล้วก็ยืดด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยโดนแดดนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะมาย้ายลงกระถาง ก่อนที่จะเอาดินใส่กระถางรูเยอะ เราก็ต้องหาอะไรรองก้นสักหน่อย จะใช้กาบมะพร้าวสับหรือว่าใช้ใบไม้สดใบไม้แห้งรองก้นก็ได้ เพื่อเป็นการระบายน้ำ ถ้าเราใช้ใบไม้เพื่อเป็นการระบายน้ำ ก็จะย่อยสลายเร็ว โดยเฉพาะใบไม้สด ซึ่งก็จะกลายเป็นปุ๋ยในอนาคต อีกประมาณเดือน2เดือนใบไม้สดก็จะกลายเป็นปุ๋ยแล้วนะคะ ก็ใส่เข้าไปเยอะๆ ถ้าใส่แบบนี้ก็จะเป็นการ ประหยัดดินนะคะ ไอ้ที่เป็นก้อนเนี้ยก็จะเป็นก้อนปุ๋ยหมักค่ะ เวลาแม่มะลิซ้อนหมักปุ๋ย แม่มะลิซ้อนจะใส่ เปลือกผลไม้แล้วไม่ได้สับนะคะ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นเปลือกของมังคุด ก็ไม่ย่อยสลายก็เอามารองก้นเพื่อเป็นการระบายน้ำเลย ไอ้ที่เป็นก้อนๆ เป็นปุ๋ยหมัก ที่ไม่ย่อยสลายรวมทั้ง จะมีเปลือกหอยด้วย เราก็ไว้ด้านล่าง เพื่อเป็นการระบายน้ำค่ะ ส่วนที่ละเอียดเราก็เอาไว้ ด้านบน เปลือกหอยเอาไว้ด้านล่าง เพื่อเป็นการระบายน้ำเลย เพื่อเป็นการระบายน้ำนะคะ เวลาแม่มะลิซ้อนทำปุ๋ยหมัก พวกเปลือกหอยเปลือกปูเปลือกกุ้งแม่มะลิซ้อนใส่ไปเลยค่ะ ล้างน้ำ ออกแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยหมัก เปลือกหอยนี้ไม่ย่อยสลายง่ายนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็เอามาลองก้นกระถาง เพื่อเป็นการระบายน้ำได้ แล้วเขาก็จะ ค่อยๆย่อยสลายในอนาคต โดยเฉพาะเปลือกมังคุดเห็นไหมคะ ไม่ย่อยสลายเลยค่ะ เปลือกมังคุดเนี่ย 2-3 เดือนไม่ย่อยสลายนะคะ ต้องเป็นปี จะค่อยๆย่อย แล้วก็เอามา รองก้นกระถางเป็นปุ๋ยหมักด้วย รองก้นกระถางเพื่อเป็นการระบายน้ำด้วยนะคะ ก็วนไป ประมาณ2 ปีเขาก็ย่อยสลายแล้ว ปุ๋ยหมักที่เรานำผสม ส่วนไหนที่เป็นก้อนใหญ่ๆเราก็ไว้ข้างล่าง ให้ย่อยสลายไว้ข้างล่าง ให้เป็นอาหารของผักที่เราจะปลูก ก่อนที่จะนำต้นกล้าลงมาวัดระดับก่อนนะคะ เห็นไหมคะ วัดระดับว่าระดับของต้นกล้าจะอยู่แค่ไหน ตัวไหนแข็งๆเราก็เอาออกนะคะ ตัวไหนก้อนใหญ่ๆ เดี๋ยวรากจะชอนชัยหาอาหารได้ไม่เต็มที่ คว่ำ กระถางลงเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ รากของฟักทอง รากเดินดีมากเลยนะคะ นี่พอเราวัดระดับแล้ว ให้เขาอยู่ระดับ คือพอดีกับปากกระถางนะคะ แล้วเราก็เติมดินลงไปอีก เติมดินลงไป ถมโคนต้นด้วย เพราะโคนต้นค่อนข้างยืด แล้วในอนาคตนะคะ ดินจะยุบ เพราะว่าเราใส่ใบไม้สดลงไปเยอะ พอดินยุบเราก็เติมดินที่เราผสมไปนะคะ ดินที่ปรุงนี้ปลูกอะไรก็งาม แม่มะลิซ้อนใส่ ปุ๋ยหมักโดยไม่ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เดี๋ยวนี้แม่มะลิซ้อนไม่ซื้อปุ๋ยคอกนานแล้ว ก็ใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร แทน ก็ใช้ได้ดีเช่นกัน เศษอาหารทุกชนิดแม่มะลิซ้อน นำมา ทำปุ๋ยหมักทั้งหมด ยกเว้นกระดูกไก่กระดูกหมูนะคะ ทำปุ๋ยหมักไม่ได้ ไม่ย่อยสลายค่ะ แม่มะลิซ้อนทิ้งนะคะ ถ้าเป็นกระดูกไก่กระดูกหมูเนี่ย จะใช้เฉพาะก้างปลาค่ะ ก้างปลานี้ย่อยสลายเร็วมาก ก้างปลากระดองปู เปลือกกุ้งเนี้ยย่อยสลายเร็วมาก ไปทิ้งถังขยะก็เหม็นเปล่าๆกว่า เทศบาลจะมาเก็บนะคะ เราก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ มาทำปุ๋ยหมัก เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์วิธีทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารไว้ที่ด้านล่างนะคะ รดน้ำพอรดน้ำเสร็จ เราก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไรสัก 7 วัน แล้วก็ไปวางไว้ข้างรั้ว เพราะว่าฟักทอง เป็นผักที่ เลื้อย เราต้องทำค้างให้หรือวางไว้ข้างรั้ว นี่แม่มะลิซ้อนก็ กลุ่มนี้ปลูกไว้ตั้งแต่หน้าฝนนะคะ แม่มะลิซ้อนก็เอามาวางไว้ข้างรั้ว ก็โดยส่วนใหญ่ปลูกฟักทอง จะได้กินใบ กินลูกน้อยนะคะ ส่วนมากแม่มะลิซ้อนก็จะกินลูกอ่อน เพราะว่าลูกเขาไม่โต เราได้กินลูกอ่อนก็ดีแล้ว เพราะเราปลูกใส่กระถางนะคะ ถ้าจะให้ได้กินลูก โตๆต้องไปปลูกลงดิน ปลูกใส่กระถางลูกเขาจะเล็กๆ เราก็เอามาต้มกินกับน้ำพริก หรือว่าเอามาแกงเลียง แกงเปื่อหน่อไม้ แกงใส่เห็ด ได้หมดนะคะ นี่ก็จะเลื้อยตามรั้ว ตัวนี้แม่มะลิซ้อนทำค้างให้นะคะ ข้างๆชั้นวางผัก นี่ก็จะเป็นยอดฟักทองก็เก็บกินทุกอาทิตย์ เก็บกินทุกวันยังได้นะคะ เพราะว่าเขาจะงอกเร็วมาก ยอดฟักทองเนี่ยจะเลื้อยเร็วมาก เราก็เก็บกินวันเว้นวันก็ได้ แม่มะลิซ้อนก็เก็บกินกับผักอย่างอื่น นี่เห็นไหมคะ ยอดฟักทองอวบ อ้วนๆเราก็ไปต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ ผสมกับผักชนิดอื่นแม่มะลิซ้อน ปลูกผักหลายอย่างบางครั้งก็ ต้มเฉพาะยอดฟักทองลูกอ่อนฟักทองอย่างเดียวกินกับน้ำพริก น้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิอร่อยแท้ นี่จะเป็นผักบุ้งต้นแก่แล้วแม่มะลิซ้อนเก็บกินเป็นสิบๆครั้งผักบุ้งอ่ะ ในกระถางแต่ว่าต้องการเมล็ดของเขา ก็เลยเก็บต้นแก่เขาไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ย จะเป็นเมล็ดที่แก่แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่มะลิซ้อนจะทำคลิปวิธีเก็บเมล็ดผักบุ้งเราไม่ต้องไปซื้อนะคะ วันนี้มาดูฟักทองก่อน นี่เห็นไหมคะเป็นลูกอ่อนแล้วเห็นไหมคะ ที่อยู่ข้างรั้ว ฟักทองนี้เป็นลูกอ่อน เราเก็บลูกอ่อนกินก็ได้นะคะโตกว่านี้อีกสักหน่อย เราก็เก็บลูกอ่อนไปแกงใส่หน่อไม้ไปแกงใส่เห็ดเขาเรียกว่าแกงเปลือก จะเลื้อยอยู่แถวนี้แหละค่ะ นี่จะเป็นกระถางที่แม่มะลิซ้อนมาวางไว้เราปลูกแล้วก็มาวางข้างๆรั้ว เขาเป็นผักที่มีมือพอถึงเวลาเขาก็จะเลื้อย ขึ้นรั้วเอง เลื้อยขึ้นต้นโน้นต้นนี้ ตามใจเขาถ้าเราไม่อยากให้เขาขึ้นไปนะคะเราไม่อยากให้เขาขึ้นไปตรงไหนเราก็จับเถาเขาออก จับเถาให้เขาไปตามที่เราต้องการได้ อันนี้ก็จะลูกอ่อนเช่นกันนะคะ ลูกอ่อนเช่นกัน แม่มะลิซ้อนปลูกนะคะปลูกกินลูกอ่อน แล้วก็ปลูกกินยอด ไม่เน้นปลูกกินลูกแก่เพราะเราปลูกใส่กระถาง ผลสำลิดน้อยที่จะลูกโต เราก็เก็บกินซะเก็บยอดเก็บดอกเก็บลูกอ่อนกิน ตั้งแต่ที่เขากำลังงามๆอยู่ นี่ก็จะเป็นกระถางเช่นกัน วางกระถางไว้ข้างรั้วแล้วก็ต้องให้ ลำต้นกระถางโดนแดดด้วยนะคะเพราะว่าฟักทองจะเป็นพืชผักที่ชอบแดดมาก นี่เลื้อยนะคะเลื้อยขึ้นต้นมะเขือ มีลูกอ่อนด้วย ก็เลื้อยมา ลูกอ่อนเดี๋ยวโตอีกสักหน่อยแม่มะลิซ้อนก็จะเก็บ ไปกินละ ค่ะลูกแก่ก็ย่อมได้แต่ จะลูกเล็กมาก เพราะเราปลูกลงกระถางต้องเข้าใจ เราปลูกแค่นี้ฟักทองเป็นผักที่พืชผักที่ปลูกแล้วคุ้มมาก เพราะว่ากินได้ทุกส่วน กินได้ยอด กินลูกอ่อน กินดอก ดอกนี้ก็อร่อยนะคะ ดอกฟักทอง ยอดฟักทองเนี่ย เวลาเราไปทำกินเราไปลอกๆเปลือกนอกออก อร่อยมากนะคะ นี่จะเป็นลูกอ่อนฟักทอง เห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนก็จะกวาดใบไม้ กวาดใบไม้ด้านนอกรั้วนะคะ กวาดนี่ใบไม้เนี่ย ใบไม้บ้านไหนปลิวลงมาแม่มะลิซ้อนไม่เคยบ่น กวาดเอาหมดเลยค่ะ ไม่ทิ้ง กวาดเอาแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ ไปผสมใบไม้เนี่ยไปผสมเกษตรอาหารทำปุ๋ยหมัก ใบไม้แห้ง ใบไม้สด แม่มะลิซ้อนก็จะกวาด กวาดเช้า กวาดเย็น วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แม่มะลิซ้อนไม่ได้ไปทำงาน ก็จะกวาดทำความสะอาดบ้านหน่อยด้านนอก แม่มะลิซ้อนเป็นคนชอบใส่ผ้าถุงนะคะ เป็นคนติดผ้าถุง ไม่ชอบใส่กางเกง ชอบใส่ผ้าถุงกับกระโปรงนะคะ เพราะว่า จะมีความรู้สึกว่ามันสะดวกแล้วก็สบายตัวมากกว่า การใส่กางเกง กางเกงก็ใส่บ้างนะคะ กางเกงก็ใส่บ้าง เวลาออกงาน อยู่ที่บ้านจะใส่ผ้าถุงตลอด ชอบใส่ผ้าถุง รู้สึกว่าสบายเนื้อสบายตัว ไม่ร้อนไม่อึดอัดนะคะ เวลาไปทำงาน เวลาออกงาน แม่มะลิซ้อนก็จะแต่งตัวเต็มที่ อยู่ที่บ้านจะไม่ชอบแต่งตัว เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนไปเอาบุ้งเต้าก่อนค่ะ เนี่ยก็กวาดใส่บุ้งเต้า แล้วก็นำไปทำปุ๋ยหมักที่ซอกกำแพงด้านหลังบ้าน เวลาแม่มะลิซ้อนทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารจากเศษใบไม้แห้ง แม่มะลิซ้อนจะใส่น้ำหมักชีวภาพจากหน่อกล้วยด้วยนะคะ น้ำหมักชีวภาพแม่มะลิซ้อนก็ทำไว้ใช้ นี่เห็นไหมคะ เวลาแม่มะลิซ้อนไปทำงาน อันนี้ออกงานที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานมีการเปิดตึกใหม่ ก็จะแต่งตัวเต็มที่ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง แต่เราไม่พิลี้พิไลแต่ง อยู่ที่บ้านนะคะ เราไม่มีงานอะไร เราก็แต่งตัวธรรมดา ใส่ผ้าถุงธรรมดา เมื่อออกงานเราก็แต่งตัวสวยเต็มที่ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ